ลูกมันครับลูกมันเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วกัดตกเรียบร้อยครับสงสัยว้า โอ้ย มาแบบงามๆเลยก็หลุด โอ้มาแต่ในปลาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวผมก็ทำการยับเข้าไปอีก โอ้ย ยับเยินมากเหยื่อรอบหนึ่งครับผมนี่ กบ นี่เมื่อกี้นี่มันมาทางสงสัยสวนโอ้โห พรานอุดรหนึ่งนี่มันก็มากัดเนาะ มึงบ่เลียดตวนกบกูเลยวะ <laughs> มือหนาไม่ก็มือหนาไม่สำหรับมือนี้ก็คำแค่ อยู่บนฟังนะ สวัสดีครับสวัสดีนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลานะครับมื้อนี้ก็พอครับผมครับน้าโจในช่อง Jo Phran Udon มื้อนี้ผมออกมาตีปลาช่อนด้วยเหยื่อกบยางของค่ายพรานอุดรครับผมนี่ตัวสีส้ม ก็มาติดตามเราชมกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udon สิมีผลงานบอนะครับเนาะนี่ครับหมาย นี่ก็ เพิ่งมานะครับเนาะมาติดตามเราชมกันเลยว่า แถวนี้จะมีปลาช่อนบอนะครับเนาะ เอาลุยกันเลยเรา ครับนี่ ไม้แรกลงไปแล้วครับ โอ้ลมแรงครับวันนี้ ลมแห้งครับลมแห้ง ก็ ถ้าบ่ถือก็ เราก็ทำการย้ายไม้นะครับเนาะ ไม้นี่ก็ที่แปลงผักเขาเจ้า ที่เขาเจ้าปลูกผักไว้ อันนี้งามครับนี่แต่ว่า โอ้โหโคตรไกลอ่ะ จะมีปลาช่อนบ่นี่ ลองดูครับลองดู เฮ้ยเผื่อมีตัว โอ้โหขี่ ขึ้นง่าไม้แล้ว มีครับมี ตรงมี แต่ว่าตีต้องตีผ่านซ่องครับเนี่ย โอ้สะเดือดเลย สะเดือดสะเดือด เอ้ยนั่นเอาอีหลี โอ้กัดบ่อยู่ครับ กัดแล้วครับไปแล้วโอ้โหสวนโอ้โหหลุดโอ้ย หลุดครับเมื่อกี้ เย็ดเคเอ้ย กัดบ่เต็มเนาะครับเนาะ ว่าน่าใจร้อนเลยว่ะ ลองดูสักครั้งโอ้โหฟูอีกแล้ว ฟูที่ว่าตอนซับป่าแล้วเพราะว่า กัดแล้วครับกัดแล้ว โอ้ย ไม่อยู่เลย อยู่ มันมาแล้ว มันบูป่ามาแล้ว เฮ้ยติดปลาผักบุ้ง ให้ตายสิ เฮ้ย เย้ย ดิ้นสิ โอ้โห ต้องร้อยปลาดินครับเนี่ย ปลาเอ้ยติดปลาเอ้ยสงสัยจะต้องลงน้ำซะแล้ว เช็ดเข้ โอ้โห โคตรหนาวอ่ะย่ำหนาวเล่นน้ำย่ำหนาว กินมากินไกลๆ นี่ครับต้องย่างลงไปปลดอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำลึกส่ำใดเนาะ น่าจะบ่เกินเพียงเอว ลุย เนี่ย จึงจังๆอยู่เนี่ย ตายสิ โอ้พระเจ้าโอ้มันหนาวมากห้ามหดเลย สุดยอด วิธีเทสเตอร์ ว่าเอ้ย บ่ดิ้นพร้อมนะ ฆ่าก็คือฆ่าไปเลย ถ้ากับบ่ดิ้นที่จะ ให้จมจากบ้านนี่หรอก <laughs> หยุดหลาย หรือว่าคิดสิติ่งคิงเลยดิ อาทิตย์ บ่ติ่งคิงคิงเจ้าของออกป้าผักบุ้งในจังหน่อยดิฮะ โอ้ นะครับนั่นน่ะตัวมัน อ๋อ นี่ ครับนี่ แหม <laughs> ปลาดาบ <laughs> ผลงานแรกครับผมแต้มแรกครับผมนี่ โอ้ปลาเอ้ย ปากสีกเลยเดี๋ยวจะทำการปลดปลา เดี๋ยวผมวางเบ็ดผมก่อน อย่าดิ้นอย่าดิ้น จ้ะปล่อยมันครับเนี่ย ถึงว่า มาแบบซ่าๆเราก็นึกว่าจะตัวใหญ่ เฮ้ย ปลาช่อนน้อยครับ ตัวนี้น้อยกัด <laughs> ลูกมันครับลูกมัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกัดตกเรียบร้อยครับสงสัยโอ้สับ โอ้หลุด อย่างว่า โอ้ย หลุดครับผมเนี่ย มาแบบงามๆเลยก็หลุด บ้าเอ้ยหลุดเองเดี๋ยววะ โอ้มาแต่ในปลาแล้วเมื่อกี้ <laughs> เป็นคลื่นเป็นคลื่นมาเลยเมื่อกี้ เอาไม่เผื่อมันออกมากัดไหม แหม เดี๋ยวผมเลยทำการยับเข้าไปอีก เฮ้ยเป็นคลื่นออกมาแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น โอ้โห ยับเยินมากเหยื่อเรา ยับเยินมากแถมยังมันเป็นอะไรเนี่ยมันเกี้ยวอย่างเงี้ย ขออนุญาตแป๊บนึงครับผมนี่ กบบินเรา มันบูป่าหญ้าออกมาแล้วเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่าจะท่านมันบ่เนาะครับเนาะโอ้โหยุงกัด เจ็บปวด นี่เมื่อกี้นี่มันมาทางนี้ จัดมาเลยลูกพ่อไอ้กบบิน เต็มปากมาเลย เอ้ยกัดแล้วสงสัยสวนโอ้โหอี ตัวจะได้ <laughs> นี่ กบบินพรานอุดรหนึ่งแต้มงามๆครับผมนี่ กัดกบบิน พรานอุดร แก้ว สุดยอดนักรบโอ้โหตัวแค่นี้มึงก็มากัดเนาะ มึงบนเลียดตัวกบกูเลยวะ แก้ว ใส่นี่ต้องไปเฮ็ดหยังมามื้อแลงวะ มื้อนี้บ่เชิงอนุรักษ์ครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปทำประกอบอาหาร ต้มสดน้ำร้อนๆ พูดแล้วแก้ว <laughs> ฝากกดติดตามช่องของผมนะครับ ช่อง Jo Phran Udon นี่ครับนี่ รับรองมีผลงานหน่อยๆ อย่างที่ไรเบิ่ง <laughs> มื้อหน้าใหม่ครับ มื้อหน้าใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะครับนะ ผมก็ได้กลับไปประกอบอาหารนะครับนะ ฝากกดติดตามช่องด้วย แล้วก็เหยื่อด้วย หมานแน่นอน ใครมีไว้ครอบครอง นี่แค่อยู่บนฝั่งนะ ปลาโดดขึ้นมาหาเลย ผู้ใดมีไว้นี่ เหยื่อโกบินพรานอุดรนี่ สุดยอดเลยเด้ <laughs> โฆษณาเกินจริง